สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมบ้านสวนอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียว เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 26 ตารางวาค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง 2 เลนนะคะ มีเพื่อนบ้าน การเดินทางสะดวกสบายเลย ที่ดินเรานะคะยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยค่ะ ไว้ทำสวนทำการเกษตรนะคะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข 4022 ค่ะ เพียง 700 เมตรเท่านั้น ภายในที่ดินนะคะ ก็ปลูกพวกมะม่วง พืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ยังมีไร่มันอยู่ด้านหลังของแปลงที่ดินค่ะ สาธารณูปโภค น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ที่ดินของเราพร้อมบ้าน อยู่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงนะคะ ด้านหน้าเสาไฟฟ้าพร้อม น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านค่ะ ขนาดตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยคร่าวๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ 150 ตารางเมตรค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียว ด้านหน้าเสมอกับถนนลาดยางเลยนะคะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะรีโนเวทไว้ขายต่อก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ภายในบ้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้าน ใกล้ตลาดร้านค้าร้านอาหารหาของทานสะดวกสบายเลยค่ะ ด้านหน้าก็ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลย มีทั้งมะม่วงเปรี้ยว มะม่วงมัน ต้นกล้วย พืชผักสวนครัวค่ะ ที่ดินด้านหลังนะคะ ก็ยังเป็นไร่มันอยู่ เหมาะที่จะ ทำสวนทำการเกษตรก็ได้นะคะ ที่ดินเราเป็นที่เนินค่ะ แถวนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลย ที่ดินสูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ อยู่ที่ 75 เมตรเลย ดินดำนะคะ แถวนี้ บริเวณรอบๆเพื่อนบ้านก็ทำสวนทำการเกษตร มีสวนทุเรียนด้วยค่ะ สวนอินทผลัม หลากหลายชนิดเลย ดินดีนะคะ แถวนี้จะปลูก ต้นไม้อะไร ปลูกพืชผักอะไรก็ขึ้นหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นดินดำล้วน ด้านในเราก็ปลูกพวกพืชผักผลไม้ขนุนทุกอย่างไว้แล้วนะคะ ตัวบ้าน ยังต้องรีโนเวทอีกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆ ส่วนด้านหลังของเรานะคะ ก็ปลูกเป็นไร่มันไว้ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในที่ดิน แถวนี้บรรยากาศดีนะคะ ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลย เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะรีโนเวทขายก็ได้ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ ราคาขายยกแปลงพร้อมบ้าน พร้อมที่ดินค่ะ เพียง 2,500,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยค่ะ ไว้สร้างบ้านเพิ่มเติมก็ได้ ปลูกต้นไม้ก็ได้ ภายในตัวบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยคร่าวๆอยู่ที่ 150 ตารางเมตร ตีฝ้าปูกระเบื้องทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง แล้วก็ 1 ห้องน้ำ ด้านหน้ายังมีที่นั่งเล่นด้วยนะคะ ไว้นั่งเล่นชมวิว เพื่อนบ้านก็ดีเลยค่ะ บรรยากาศดีด้วย เงียบสงบนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน หาของทานสะดวกสบาย ด้านในของตัวบ้านนะคะ ก็มีทำกรงลูกกรงไว้ด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ บ้านค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ด้านหน้าก็มองเห็นเพื่อนบ้าน บรรยากาศดี เงียบสงบเลย ตีฝ้าปูกระเบื้องไว้แล้วนะคะ ตัวบ้านยังต้องรีโนเวทอีกนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ายังมีที่ดิมเห็นคร่าวๆนะคะ ยังมีรอยแตกของตัวบ้าน เราก็สามารถปรับปรุงเพิ่มเติมได้ ส่วนฝ้าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ฝ้าเป็นฝ้าหลุม ไฟฟ้า น้ำประปา พร้อม ห้องโถงค่อนข้างกว้างเลยค่ะ อยู่กันได้หลายคนเลยนะคะ ส่วนฝ้าตรงนี้นะคะ ตรงที่ดิมชี้อยู่ห้อยลงมา เราสามารถปรับปรุงเพิ่มเติมได้ค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ พร้อมบ้าน พร้อมที่ดิน เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 26 ตารางวา 2,500,000 บาท เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงนะคะ เราสามารถซื้อสดก็ได้ หรือว่าจะยื่นกู้ธนาคารก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนอีก1ห้องค่ะ ของเรามีทั้งหมด 2 ห้องนอนนะคะ แต่ละห้องก็ค่อนข้างกว้างเลย ห้องนี้ก็จะมองเห็นพื้นที่ด้านหลังของที่ดินเราด้วย ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านเลย การเดินทางสะดวกสบาย นี่ค่ะ ด้านบนตีฝ้าปูกระเบื้องทำทุกอย่างไว้แล้ว ปรับปรุงเพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะ ก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลย นี่ค่ะ เป็นห้องนอนอีก1ห้องนะคะ ตรงนี้ ห้องนี้ก็มีแอร์อยู่ในห้องด้วย จะซื้อสดก็ได้นะคะ หรือว่าจะยื่นกู้ธนาคารก็ได้ ติดมุ้งลวดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่มายังที่บ้านค่ะ เพียง 100 กิโลเมตรนะคะ ด้านข้างของตัวบ้านตรงนี้มีรอยแตกร้าวนะคะ แล้วก็สามารถรีโนเวทปรับปรุงได้นะคะ ตัวบ้านคร่าวๆประมาณสัก 90% ค่ะ อีก 10% เราก็สามารถปรับปรุงรีโนเวทราคา 2,500,000 บาท ราคานี้ต่อรองราคาได้อีกนะคะ เพื่อไปปรับปรุงรีโนเวทเพิ่มเติมตัวบ้านได้เลยค่ะ ตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยคร่าวๆอยู่ที่ 150 ตารางเมตร ตัวบ้านค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ส่วนด้านหลังยังมีประตูทะลุออกไปด้านหลังของบ้านก็ได้ค่ะ ตัวบ้านไม่ได้มีประวัติอะไรนะคะ เพราะว่าเจ้าของไม่ค่อยมีเวลาได้มาอยู่ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ ตรงที่ดิมชี้อยู่ ฝ้าสามารถรื้อทำใหม่ได้เลย บ้านไม่ได้มีประวัติอะไรเลยค่ะ จากกรุงเทพนะคะ ก็เดินทางสะดวกสบาย สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโซนห้องน้ำมี1ห้องนะคะ จากโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มค่ะ เข้ามายังตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ 13 กิโลเมตร หรือว่าจากบ้านไปยังโรงพยาบาลโพธาราม ตลาดโพธาราม ริมเขื่อนโพธารามนะคะ อยู่ที่ 30 กิโลเมตรค่ะ จากบ้านไปยังตัวอำเภอจอมบึงนะคะ มหาวิทยาลัยหมู่บ้านจอมบึงนะคะ อยู่ที่ 17 กิโลเมตร หรือว่าไปยังตัวอำเภอสวนผึ้งนะคะ อยู่ที่ 35 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ รอบๆบ้าน รอบๆภายในตัวบ้าน ด้านหน้านะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย หน้ากว้างติดถนนลาดยางสาธารณะนะคะ อยู่ที่ 43 เมตรเลย หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ หน้าบ้านก็หันหน้าไปทางทิศใต้เช่นเดียวกัน ลมพัดเย็นสบาย หาของทานก็สะดวกสบายเลย ปากทางด้านหน้าที่ดินของเรานะคะ ด้านหน้าของเราใกล้กับสถานีอนามัยด้วย ใกล้กับร้านค้าร้านอาหารหาของทานสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนพร้อมที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย ด้านหน้าบ้านหม้อแปลงพร้อม น้ำประปาพร้อม หน้าบ้านเราถมไว้ให้แล้วนะคะ เสมอถนนลาดยาง2เลนเลยค่ะ ห่างจากถนนหมายเลข 4022 นะคะ เพียง 700 เมตรเท่านั้น สามารถเข้าออกได้ 2 เส้นทางเลยค่ะ ถนนด้านหน้าของบ้านเรา นี่ค่ะ บ้านหลังค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ตัวภายนอกของบ้านมีรอยร้าวบ้างนะคะ แต่ก็สามารถรีโนเวทปรับปรุงเพิ่มเติมได้ โรงจอดรถตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถในร่มได้ประมาณ 2 คันเลย ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ผังที่ดินตามที่ดีมแนบไว้เลยค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยม ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงห้องครัวก็สามารถทะลุออกมาหลังบ้านได้เลย หลังบ้านเรานะคะ ก็ปลูกมันอยู่ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากๆเลยนะคะ ต้นไม้ต้นขนุน ต้นมะกรูด ต้นมะพร้าวตรงนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของที่ดินเราทั้งหมดเลยค่ะ ดิมทวนอีกครั้งนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 26 ตารางวา อยู่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงนะคะ ราคาขายยกแปลง 2,500,000 บาทค่ะ จะซื้อเงินสดก็ได้ หรือว่าจะยื่นกู้ธนาคารก็ได้นะคะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ